แคปชั่นคำคม วันหยุดยาวมีแค่สี่วัน งั้นหยุดที่เธอแล้วกัน จะได้มีกันตลอดไปหาแล้ว สวัสดีครับพี่พี่สองสามสี่บาริมบาท <laughs> สองสามสี่บารมีบอนสวัสดีจ้ารัวแต่เช้าเลยรัวเครื่องรัวแต่เช้าสองสามสี่บารมีบอนสวัสดีจ้าบอนสีสวยตรงปกของแถมมานะครับผมอ่าจะส่งไปรษณีย์นะครับผมหนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทเนาะสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางโทรนี่เลยครับพี่ศูนย์หกสี่เก้าหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเบอร์โทร add ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยจ้าสองสามสี่บารมีบอนเนาะเดี๋ยวมีออปเรเตอร์สาวออปออปเรเตอร์สาวสวยๆน้องก้อยรับสายจ้าโอ้ย คาเฟอีนกาแฟยังไม่ถึงครับพี่เช้านี้ยังไม่ได้สักปืดเลยอะต้นนี้ครับพี่เดี๋ยวขอขอขอเคลียร์ต้นนี้ก่อนต้นนี้เนาะชื่อว่าหงทองผมขึ้นคลิปไปเมื่อวานต้นนี้หลุดจองนะครับพี่อ่าจองไว้แล้วนัดโอนเงินแล้วไม่โอนต้นนี้ผมให้พี่วิเชียนนะครับที่ว่าพี่โทรมาแล้วไม่ทันเนาะคือมีพี่ที่เป็นลูกค้าใหม่นั่นแหละก็คือจองไว้ โทรมาคนแรกเลยจองไว้มีหงทองมีอาจารย์เมืองแล้วก็มีแม่ฟ้าหลวงเนาะ จองไว้แล้วแล้วก็นัดโอนเงิน เมื่อวานเย็นหายเงียบไปเลยครับพี่ลูกค้าใหม่ยังซื้อขายครั้งแรกเนาะก็เลยแถวบ้านผมเอิ้นว่าเงียบแบบว่ามิดซีรีเลยพี่เงียบทักไปก็เงียบทักเมื่อคืนก็เงียบทักเมื่อเช้าก็เงียบไม่อ่านไม่อะไรทั้งนั้นก็ ผมขออนุญาตไปหลุดเลยอันนี้ต้นนี้หงทองดังสวยต้นนี้นะครับพี่ให้พี่วิเชียนนะครับผมนี่เลยจ้า หงทองสองร้อยบาทต้นนี้ก็ด่าง ห้าจุดห้า จัดไปเลยครับพี่ หลุดจองเรียบร้อยจ้ะยกให้พี่วิเชียนนะครับต้นนี้สวยๆเลยครับผมไปเริ่มกันที่บอนสีของเราครับผมต้นนี้ครับพี่เอานี้ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อน เดตตินี่ครับพี่เดตตินี่หน้าด่างขาวชมพูส้มเออส้มทองขาวชมพูส้มทองนะพี่นี่ขาว ชมพูส้มทอง เดตตินี่ครับพี่สวยๆใบแข็งก้านแข็งครับพี่ไม้นี่เลยใบด่างแข็งแรงผมชอบมากไม้ต้นนี้เดตตินี่ครับพี่สามร้อยบาทจ้ะสวยๆเลยขาวชมพูส้มทองหลากสีสันมีเม็ดสีด้วยนะไม้ตัวนี้ครับพี่ นี่เลยด่างสวยแข็งแรงเดตตินี่ครับผมกริดอสูรครับผมใบหอกดำแดงจ้ากริดอสูรไม้ใหม่ครับพี่ไม้ใหม่เด้อไม้ใหม่ไม้ใหม่นี่เลยครับผมกริดอสูรใบหอกกระแสครับผมสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ใบหอกดำแดง สวยๆใบใหม่ล่าสุดนี่เลยครับพี่เข้มๆจ้ะสายพระเนตรครับผมหนึ่งร้อยบาทครับพี่เอาไปเลี้ยงเอาไปปั้นกันต่อเด้อสายพระเนตรหลอดใหม่มาแล้วเขียวๆครับพี่เขาจะกัดแดงทั้งใบตอนโตเอาไปเลี้ยงไปอัพกระถางกันต่อหนึ่งร้อยบาทจ้ะสายพระเนตร ใบกลมใบกลมปลาคาร์ฟฟอร์มพุ่มคอมแบกครับพี่ใบแน่นๆใบดกๆครับพี่ไม้ไม่สูงโยงใครชอบไม้ไม่สูงต้องต้นนี้ครับพี่ฉัตรธินกรจ้ะนี่เลยต้นนี้ อ่าเอาไปร้อยห้าสิบครับพี่ขอร้อยห้าสิบบาทต้นนี้ฉัตรธินกรใบกลมบล็อกเลยเปิดหน้าสวยๆมาแล้วจ้า ดาราดาราดารานพรสแฮะดารานพรัตน์จ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่สวยๆเช่นกันต้นนี้ป้ายลึกๆเลยใบใหม่สุดแจ่มใบนี้จ้าใบใหม่เนาะ อ่า พรหมพิมานใหญ่พรหมพิมานใหญ่นี่แหละพรหมพิมานใหญ่ใหญ่จริงๆครับพี่ใบเท่าฝ่ามือใบเท่าฝ่ามือนี่เลยพรหมพิมานใหญ่ต้นนี้เอาร้อยเดียวครับพี่หนึ่งร้อยบาทจ้ะหนึ่งร้อยบาทพรหมพิมานใหญ่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเลยนะกระถางไม่ต้องพูดถึงแล้วพี่นี่เลยลงกระถางสิบได้เลยพรหมพิมานใหญ่แล้วก็ มีใบหอกอ่าต้นนี้ชื่อว่าเพชรภูผาครับผมมีหน่อด้วยมีหน่อนี่ต้นหน่อต้นหน่อครับพี่หน่อหน่อหน่อ เพชรภูผาใบหอกด่างสองร้อยบาทจะพี่พร้อมหัวพร้อมหน่อต้นนี้ฟอร์มกอแน่นๆสวยๆครับผม ลูกไม้เป็นลูกไม้ผ่านะครับผมนี่เลยครับพี่เอ่อหน้าออกส้มๆนะพี่ส้มๆเนาะนี่เลยด่างส้มด่างส้มใบนี้เขาจะด่างออกชมพูนะพี่ขาวอมชมพูเนาะแล้วก็ดีด่างส้มต้นใหญ่นะต้นใหญ่ต้นใหญ่นี่ผมยกเอียงข้างให้ดูนี่เลยพี่ดูใหญ่ไม่ใหญ่ใหญ่จริงๆต้นนี้ ขอ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบลูกไม้นะเป็นลูกไม้ผ่าด่างอ่าลูกไม้ผ่าด่างส้มแล้วกันบอกลองก้อยอย่างนี้นะพี่เผื่อพี่โทรหรือสั่งหรือทักไลน์มาอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกชื่อกันไม่ถูกเป็นลูกไม้ต้นใหญ่ด่างส้มนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ด้านในเจ้าสาวครับพี่เจ้าสาวสวยเจ้าบ่าวไม่มีเด้อมีแต่เจ้าสาวนะพี่นี่เลยจะไปหาเจ้าบ่าวเอาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ เจ้าสาวป้ายครับผม ด่างสวยๆต้นนี้ครับพี่หลอดใหม่ก็ด่างจ้านี้เลยสวยสุดจัดพระธาตุวายโยนะครับผมนี่พระธาตุวายโยครับพี่ต้นนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทครับผมกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วหลอดใหม่ก็สวยสุดแจ่มนี่เลยครับพี่ด่างสวยขยี้ใจพระธาตุวายโยนะครับผม เจ้าปอแก้วใบกลมด่างประครับกลมบล็อกกลมบล็อกครับผมต้นนี้สวยๆเจ้าปอแก้วหนึ่งร้อยห้าสิบจ้ะต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเจ้าปอแก้ว ห้าจุดห้า ด่างประครับใบกลมบล็อกเลยครับผม พระยาดำรงราชานุภาพครับผมร้อยเดียวครับพี่ต้นนี้หนึ่งร้อยบาทจ้ะพระยาดำรงราชานุภาพครับผมต้นนี้เนาะแล้วก็มี อ่าต้นนี้มณีวาสนาครับพี่มณีวาสนาหนึ่งร้อยบาทจ้ะร้อยเดียวนี่เลยมณีวาสนาด่างนะครับผมด่าง และมีต้นนี้เป็น อ่า เทเวศเทเวศนฤมิตครับพี่เทเวศนฤมิตหนึ่งร้อยบาทจ้ะหนึ่งร้อยบาทเทเวศ นฤมิตนะครับผมส่วนต้นนี้เป็นลูกไม้ผ่าจ้านี่เลยครับผมใบกลมด่างอ่าใบกลม ด่างสวยๆครับพี่ด่างขาวชมพูเหลืองทองนี่พี่ดูใบนี้เห็นไหมเห็นไหมใบนี้ใบนี้ใบนี้นี่เลยพื้นใบเขียวนะครับ ขาวเหลืองทองใบนี้ขาวชมพูฮาร์ฟครึ่งเลยตรงเป๊ะเหมือนใครเอาไม้บรรทัดมาวัดไว้นะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะลูกไม้ใบกลมด่างเป็นไม้ของทางสวนนะครับผมนี่เลยครับพี่ลูกไม้ผ่าใบกลมด่าง สวยสุดจัด ประหลัดบล็อกต้นนี้ครับพี่สวยจัดเลยใบกลมด้วย ด้านนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมเล็งอยู่พี่เอาอะไรดีเอาอะไรดี ต้นนี้นภาพันดาวครับผมนภาพันดาวนี่เลยครับผมไม้ด่างสวยมีเม็ดสีเหมือนไก่นะพี่นี่เป็นเป็นเป็นเม็ดตระกูลไก่เลยนี่เลยด่างสวยนภาพันดาวหลอดใหม่มาแล้วจ้ะหลอดใหม่มาแล้วต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบนภาพันดาวครับ ฟอร์มกอแน่นๆอันนี้ไม่ให้อันนี้ไม่ให้กอปลูกลงนะพี่เป็นหน่อเป็นหน่อเป็นหน่อฟอร์มกอเดี๋ยวเดี๋ยวผมยกให้ดูไอ้ต้นนี้เป็นชื่อว่าชินบัญชรครับพี่ชินบัญชรนี่ต้นแม่ต้นใบใหญ่ๆใช่ไหมอันนี้หน่อหน่อมีหนึ่งสอง สองสองหน่อครับพี่สองหน่อสองหน่อสองหน่อ สองหน่อสวยๆเลยนี่เลยเอาไปเลี้ยงฟอร์มกอแน่นๆครับพี่ ชินบัญชรสองร้อยบาทจ้ะสองร้อยพร้อมหน่ออีกสองหน่อนะพี่มีแม่หนึ่งหน่อสองเป็นสามต้นในกระถางเลย นี่จ้ะ สามต้นในกระถางชินบัญชร พร้อมหน่อใบดกดกครับผมต้นนี้ มา สวยๆกันหน่อยตรงนี้นี่เลยครับผมอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์สวยจัดกระถางหกกระถางหก นี่เลยสวยจัดประหลัดไม่ต้องบอกตรงนี้ผมบอกเองหันแล้วสวยๆครับพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะอุทยานหลวงราชพฤกษ์กระถางหกนิ้วนะครับพี่กระถางหกนิ้วโอ้โหหน้าเทพๆจ้ะต้นที่หนึ่งครับพี่ขึ้นให้เลือกด้วยหรือ หรือไม่เลือกยกหมดได้ครับพี่ไม่หนักจ้ะเบาๆนี้เผื่อใครอยากได้แบบว่าไปเลี้ยงวางด้วยกันหลายๆต้นนะพี่ บอนสีอ่าถ้าเป็นสไตล์ผมนะเอานี่ความความคิดส่วนตัวผมนะมีต้นเดียวไม่พอครับพี่มันต้องแบบวางวางแบบว่าชนิดเดียวกันแต่คือวางด้วยกันหลายๆต้นเออมันจะแบบว่า สวยงามเพราะไม้ชื่อเหมือนกันแต่ว่าความด่างความสวยความป้ายเขาแต่ละใบแต่ละต้นไม่เหมือนกันครับผมอ่ะต้นนี้ต้นนี้อุทยานหลวงราชพฤกษ์ต้นที่สองครับพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับผมนี่จ้ะนี่จ้ะนี่เลยอันนี้ต้นที่หนึ่งนะผมนี่ต้นนี้ต้นที่สอง ต้นที่สองครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์สี่ร้อยห้าสิบบาท ต้นที่สองจ้าหรือ ต้นไหนต้นนี้ดีกว่าต้นนี้อุทยานหลวงราชพฤกษ์ต้นที่สามครับผมเผื่อจะยก เซตสามต้นนะครับพี่สวยๆจากอุทยานหลวงราชพฤกษ์ ต้นที่สามมันมีล็อตเนี้ยที่ว่าอ่าผมพามาแล้วมันมันมันมีแดงด้วยนะพี่เนาะนี่เลยเห็นไหมมันจะมีเขียวด่างเหลืองทองแล้วก็จะมีความ แดงแดงมาด้วยนะพี่ ติดความแบบว่ากัดแดงแดงไอแดงแดงมาด้วยนะสวยๆเลยครับพี่อ่ะต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทต้นที่สามจากอุทยานหลวงราชพฤกษ์กระถางหกนิ้ว เทวาเทวาครับพี่เทวาอภิรักษ์กระถางหกนิ้วต้นนี้ไม้แรไม้ใหม่กันเลยทีเดียวเชียวครับพี่ สวยๆจากตอนโตอย่างงามเลยแหละนี่สวยแน่แม่จ๋าเทวาอภิรักษ์ต้นนี้ ขอ อ่า ไซไซโตนะพี่ขอหนึ่งพันบาทแล้วกันพี่ต้นนี้ขอขอขอพันหนึ่งขอพันหนึ่งหนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทเทวา อภิรักษ์จะมีด้านข้างจ้ะต้นนี้นี่เลยหน้าด่างสวยจัดกับผมหนึ่งพันบาท กลมกลมนี่ต้นต้วนครับพี่สวยๆจ้า มหาราชครับผมมหาราชหนึ่งร้อยครับพี่ร้อยเดียวร้อยเดียวมหาราชครับผมกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วหนึ่งร้อยบาทจ้ะมหาราช ต้นนี้ จ้าโอ้ยใบอ๋อหลอดใหม่หลอดใหม่โอเคเอาไว้ก่อนพี่หลอดใหม่ชะงัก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 นี่ไม่สวยไม่ขายด้วยเป็นไงล่ะไม่สวยไม่ขายเออไม่สวยเก็บไว้ที่ผมผมจะแบ่งแต่ต้นสวยๆให้ครับพี่นี่เลยจ้ะจรรยาบรรณนะจรรยาบรรณพ่อค้าถ้าไปอย่างเงี้ยพี่พี่ก็ต้องอ่า ไปมันจะไปชะงักใบใหม่แล้วก็ไม่รู้ใบต่อไปมันจะมาตอนไหนนะพี่นะเดี๋ยวผมเอาเลี้ยงไว้เอาผมเลี้ยงไว้ไม่ขายจ้ะ นี่เลย ให้โชว์กันแบบเห็นเห็นนี่แหละพี่เห็นเห็นเลยอ่ะต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ขายพี่ต้นนี้สวยต้นนี้สวยลูกไม้กาบหานะพี่เป็นอ่าลูกไม้ของทั้งสวนนะครับผมนี่เลยจ้ะ ลูกไม้กาบนี่เลยกาบด่างกาบด่างสวยๆพื้นใบเขียวขี้ม้านะพี่แล้วก็ด่างนี่เลยจ้ะอย่างที่เห็นสวยๆเลยสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะต้นนี้นี่เลยสวยๆลูกไม้กาบด่างไม้ของทั้งสวนเองจ้าฝากเอาไว้ด้วย ลูกไม้ด่างต้นนี้ครับผมนี่เลยด่างชมพูขอบใบขาวพื้นใบเขียวนะพี่นี่จะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับต้นนี้ หวาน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 เออขอบใบสว่างสว่าง ด่างชมพูขอบใบขาวลูกไม้ผ่าจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท คุ้มทรัพย์คุ้มทรัพย์ครับพี่หน้ากัดสีสวยนี่เลยป้ายเขียวงามๆทรงทรงฟอร์มใบสวยๆแล้วพี่ทรงฟอร์มประกวดเลยนี่สวยๆคุ้มทรัพย์หนึ่งร้อยบาทจ้ะพี่ต้นนี้ สวยขยี้ใจสวยขยี้ใจเลยฮะแล้วต้นนี้คุ้มทรัพย์ร้อยเดียวจ้ะพี่ร้อยเดียวกระถาง ห้าจุดห้า เด้อศิราหุ้มทองหน้าสวยๆครับพี่ไม้พันหน้าพันหน้ายังไงอันนี้ด่างขาวนะพี่ชมพู ใบไม้เปิดเหลืองทองเอาสิอนามเทเลตำลึงครับพี่ต้นนี้ศิลาหุ้มทอง สวยๆครับผมสองร้อยบาทจ้ะสองร้อยนี่เลยไม้พันหน้าครับพี่ฉายาฉายาเขาฉายาเขาศิลาหุ้มทองตัวนี้ด่างครบครับพี่ด่างหลากสีตัวนี้ สวยๆจ้าอ่าตัวนี้น้องเล เรกาซี่เลกาซี่ห้าร้อยห้าสิบบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่เขียวตัดแดงแดงตัดเขียวสวยน้องเร เรกาซี่ สบายแพรสายใหญ่หลอดใหม่กลางแล้วนี่เลยครับพี่หลอดใหม่ล่าสุดล่าสุดครับพี่นี่ จ้ะ มีความเหลืองแดงมีความด่างเหลืองแดงด้วยสบาย อ่าสบายแพรสบายแพรสายใหญ่ครับพี่ใหญ่ไม่ใหญ่ผมยกอึ๊บถึงอยู่ถึงอยู่โอ้โหหลังนี่แทบยอกเลย <laughs> อยู่สุดตู้ต้นนี้สบายแพรครับพี่สามร้อยบาทจ้ะใหญ่สวยใหญ่สวยใหญ่สวยนี่เลยลงกระถางสิบได้ ไม่พอเออแต่ลงสิบกำลังสวยลงสิบกำลังสวยอันนี้กระถาง ห้าจุดห้า ครับพี่ สามร้อยบาทสบายแพรครับผมแล้วอ่ะ นางสุชาดาครับพี่นางสุชาดาเด้อกัดสีสวยแล้วอันนี้ฟอร์มกอแพ็คคู่ปลูกรวมไว้นะครับพี่มีสองต้นมีสองต้นในกระถางนะจ๊ะนะจ๊ะต้นนี้สองร้อยบาทจ้ะพี่นางสุชาดานี่เลยหน้าหวานสุดจัดครับพี่กัดสีแบบเต็มใบเต็มคาราเบลนางสุชาดาสองร้อยครับผม ด่างสวยๆไม้แรในตำนานครับพี่มาเพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีผมมีมณีเจ็ดแสงนะพี่เผื่อใครตามหาเป็นเซตแพ็คคู่นะครับผมต้นนี้เพชรเจ็ดสีนะเออเพชรเจ็ดสีมีสองต้นสองต้นในกระถางเช่นกันครับพี่ด่างสวยๆเลยต้นนี้ขอสองร้อยบาทครับพี่ สองร้อยบาทเพชรเจ็ดสีกระถาง ห้าจุดห้า มีสองต้นในกระถางใครตามหา มณีเจ็ดแสงผมมีผมมีแต่ไม่ได้อยู่ตู้นี้ครับพี่ไม่ได้อยู่ตู้นี้เนาะอ่า ด้านใน ด้านในด้านใน นี่เลยครับพี่สวยๆรัตนบารมีครับพี่รัตนบารมีต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะนี่เลยใบแบบว่า ใบใหญ่ใบอ้วนใหญ่ครับพี่แล้วก็ด้านข้างนะผมกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่เลยด่างขาวขอบแล้วก็กัดขอบใบชมพูนะพี่คือใบเขียวสวยๆรัตนบารมีสองร้อยห้าสิบบาทจ้าต้นนี้สวยสวยเลย ต้นนี้สวยไหมพี่สวยไหมสวยไหมผมไม่ดูก่อนผมไม่ดูก่อน นี่เลย อย่าเพิ่งถามหาชื่อนะให้ดูก่อนสวยไหมสวยไหม มีความแบบขาว ชมพูนะพี่เนาะแล้วก็ใบนี้ใบใหม่ล่าสุด เปิดออก ด่างเหลืองนะพี่เนาะออกเหลืองๆนะพี่ด่างออกเหลืองๆเนาะต้นนี้เป็นลูกไม้นะพี่ลูกไม้สวยไหมมีต้นเดียวเห็นมีอยู่ต้นเดียวเนี่ย วางอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายในถาดนี้ ขอสองร้อยห้าสิบแล้วกันครับพี่สวยเนาะเป็นลูกไม้ลูกไม้ลูกไม้ครับพี่ ลูกไม้นี่เลยใบทรงใบจะออกเหมือนอ่าเกาะเกร็ดเจนสองนะพี่เนาะต้นนี้เนาะสวยๆเลยลูกไม้ด่างสองร้อยห้าสิบนะพี่ ต้นนี้ขาวชมพูใบใหม่เปิดเรื่องทองทรงใบเหมือนเกาะเกร็ดครับผมนี่เลยจ้ะ สวยๆครับผม อ่า นางสุไปแล้วตัวนี้เอานางวิครับพี่ตอนนี้นางวินางวิชุดานางวิชุดากัดสีสวยแล้วสวยแล้วนี่เลยนางวิชุดาแน่นๆครับพี่อันนี้ปลูกรวมฟอร์มกอสองต้นในกระถางแล้วก็มีหน่อน้อยๆมาอีกเนาะ อีกหนึ่งหรือสองหน่อนี่เนี่ยกระถางนี้ อ่ะสองร้อยบาทครับผม นางวิชุดาวิชุดาตัวนี้วิชุดาวิชุดา ฟอร์มกอครับผมกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว อ่ะพักหายใจหายคอกันแป๊บหนึ่งนะพี่ผมหายใจไม่ทันตอนนี้ <laughs> ผมหายใจไม่ทัน อ่ะ ค่อยๆค่อยๆเบิ่งค่อยๆดูกันไปนะพี่นะอ่ะตอนนี้เจ้าจักรครับพี่เจ้าจักรพรรดิด่างสวยๆครับพี่มีสองต้นในกระถางนะครับฟอร์มกอแพ็คคู่นี่จ้ะเจ้าจักรพรรดิด่างสองร้อยบาทครับผมฟอร์มกอแพ็คคู่สวยๆจ้ะนี้เลยใบใหม่ล่าสุดนะครับผมเจ้าจักรพรรดิและ และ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  ธาตุบางแก้วครับพี่นี่เลยหน้าด่างชมพู อมม่วงเลยนะพี่อันนี้คือหน้าเข้มอันนี้คัดแล้วนะพี่ถ้าบางแก้วอ่ะผมมาเยอะ แต่คือข้างรั้วครับพี่เขียวครับผมเขียวเขียวเอออันนี้คือคัดเฉพาะแบบหน้าชมพูอมแบบอมม่วงหน้าแท้ original มาให้เลยปลูกรวมฟอร์มกอมีสองต้น สองต้นในกระถางนะครับธาตุบางแก้วหน้าม่วงเนาะนี่จะสามร้อยบาทครับพี่แจมแจมเลยเม็ดสีเข้มๆครับผม คัดแล้วเน้นๆผ่าน คิว ซี แล้วเรียบร้อยจ้ะต้นนี้ ธาตุบางแก้วสามร้อยบาทและต้นนี้เงินทองนาคครับพี่เหลืองสว่างมากนี่เลยผมให้ดูมุมไกลเป็นไงพี่สว่างไหมสว่างเด่นเลยเนาะต้นนี้เนาะเงินทองนาคมีสองต้นคู่ในกระถางเช่นกันครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทจ้าสองต้น สองต้นแพ็คคู่นะสองต้นแพ็คคู่เงิน ทองนาคจ้ะต้นนี้อ่า ส่วนต้นนี้ ทองหล่อครับพี่ทองหล่อนี่เลยจ้ะต้นนี้สวยๆครับผมเปิดหน้ามาแจ่มว้าวหลอดใหม่มาแล้วนี่จ้ะพี่หมุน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 ให้ดูทองหล่อทองหล่อไม้ใหม่ไม้แรงไม้กระแสตอนนี้นะครับผมเจ็ดร้อยบาทจากสวยๆเลยครับพี่ทองหล่อนี่เลยหน้าสวยแจ่มว้าวไม้จำนวนน้อยในตลาดมากๆครับพี่ ทองหล่อครับพี่รูปงาม นามเพราะนี้เลยจ้ะต้นนี้สวยๆอ่า พระรักเดี๋ยวนะผมคัดต้นไหนให้ดีครับพี่พระรักหน้าทองพระรักหน้าทอง พระรักหน้าทอง หาต้นฟอร์มก่อนครับพี่นี่ไหม สวยๆพระรักหน้าทอง เดี๋ยวสักครู่นะครับพี่หาก่อนหาก่อนหาก่อนอ่ะต้นนี้แล้วกันต้นนี้ไหมต้นนี้ไหมต้นนี้ไหมเออนี่ต้นนี้ต้นนี้พระรักหน้าทองครับพี่นี่จ้ะ สวยๆเลยพระรักหน้าทองสามร้อยห้าสิบบาทครับผมสามร้อยห้าสิบบาทเขาจะอ่าตอนนี้ใบเขาจะออกเขียวเหลืองออกเลมอนนะพี่แล้วก็จะกัดส้มๆนะพี่เนาะกัดด่างส้มๆตอนโตพระลักษณ์หน้าทองสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต้นนี้สวยๆเลยครับผม อ่าศิราแผงสอนครับพี่ไม้ใหม่เช่นกันจำนวนน้อยในตลาดไม้เรไม้ใหม่ศิลาแผงสอนต้นนี้หลอดใหม่มาแล้วครับพี่ ด่างไหมเหมือนจะเห็นความด่างอยู่นะเหมือนมีความด่างอยู่นะหลอดใหม่ครับพี่ หลังใบยังไม่ชัดเจนอะแต่ใบเนี้ยใบใหม่ล่าสุด สวยครับพี่ด่างเหลืองทองศิราแผงสอน หนึ่งพัน บาทครับผมขอกลมๆเคาะเดียวครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า ศิราแผงสอนต้นนี้จ้า สวยใบโยกเลยไม่ได้ลมพัดนะครับพี่ไม่ได้ลมพัดไม่ว่าใบโยกนะครับมือผมสั่นเองครับพี่มือผมสั่นเอง <laughs> ด็อกเด็กด็อกเด็ก <laughs> อ่ะ มหาชัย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 ร้อยเดียวจ้ะพี่หนึ่งร้อยบาทครับผมนี่เลยสวยๆเข้มๆตัดกันแจ่มๆมหาชัยจ้า นี่ ศิราหุ้มทองนี่เลยอันนี้หน้าขาวเหลืองทองนะพี่ผมบอกแล้วว่าเขาเป็นไม้พันหน้าศิลาหุ้มทองต้นที่สองนะครับพี่ต้นแรกผมขึ้นไปแล้วเนาะต้นแรกมันจะเขาจะมีติดชมพูด้วยอันนี้จะเป็นหน้าแบบว่าขาวเหลืองทองครับพี่แต่ต้นโตขึ้นมาหน่อย ขอสองร้อยบาทเช่นกันครับพี่ อ่าศิลาหุ้มทองต้นที่สองครับพี่สองร้อยบาทครับผมนี่เลยไม้พันหน้าสวยของแท้ ของจริงอ่า อันนี้นาลีไม่น่ามีใครเอาเลยไหมนาลีสยามเนี่ยพี่เอากันไหมมีหน่อด้วยนะมีหน่อด้วยมีหน่อด้วยนาลีสยามต้นนี้ไซส์ใหญ่สวยนะล้นล้นกระถางหกแล้วครับพี่นาลีสยามพร้อมหน่อสองร้อยบาทครับผมมีหน่อด้วยไม้หัวไม้หัว มีหน่อแล้วอันนี้คือกัดสีสวยแล้วนะครับผมนาลีสยามเนาะ นี่เลยบอนกาบ ผมเคยเอาไปประกวดทีนึง เกือบติดเกือบติดครับพี่กาบหลุดไป ใบนึงเพราะว่างานประกวดเนี่ยบอนกาบเนี่ยคือกาบต้องอยู่ครบทุกใบนะพี่ของผมที่ยกไปตอนนั้นอ่ะ อ่าใบใหม่ล่าสุดกาบหายไป <laughs> ตกรอบตกรอบตกรอบ อ่าตอนนี้น้องโวครับพี่น้องโว โวเคโนโวเคโนสองร้อยบาทครับพี่สวยขยี้ไตแล้วตัวนี้สวยๆครับพี่ใบใหม่ล่าสุดตรงกลางเลย โวเคโนครับพี่นี่เลย ร้อนแรงดุเดือดดั่งภูเขาไฟและต้นนี้ ครับผมและต้นนี้ครับผม อันนี้เป็น อ่าลูกไม้ลูกไม้ผ่าของหลังสวนเนี่ยผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งนี่หว่าเนาะอ่ะขึ้นเป็นต้นที่สองแล้วกันครับพี่เผื่อเลือกเผื่อเลือกสองอ่าลูกไม้กาบผ่าของหลังสวนนะพี่สองร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองจ้ะต้นที่สองต้นที่สอง นี่เลยจ้ะต้นนี้ ลูกไม้กาบด่างของทางสวน สวยๆจ้ะ ต้นนี้นะเมืองนนท์ครับพี่หน้าอย่างสวยเลยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วต้นนี้เป็นณเมืองนนท์หน้าแผงนะครับพี่แล้วก็ไม่ใช่แผงธรรมดาด้วยแผงสวยหั่นแล้วแล้วก็ไม่ใช่สวยธรรมดาด้วยครับพี่สวยใส่ไข่เพราะว่าสวยพิเศษหั่นแล้วทามทามเล่นไปสองดอกครับพี่ต้องยกแล้วแหละขนาดนี้หนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่อ่ะณณเมืองนนท์แผงโอ้โหเล่นมาปูมาชงมาขนาดนี้แล้วครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทยกครับพี่ยกยกยกสวยๆเลยจ้าณเมืองนนท์นี่เลยให้ค่ามุกผมหน่อยห้าบาทสิบบาทผมก็เอาครับผมร้อยห้าสิบบาทจ้ะน้ำเมืองนนท์หน้าแผงต้นนี้หลอดใหม่สวยด่างเด้อนี่เลยครับผมไปไปกันต่อตรงนี้ เพชรแสนมณีครับพี่ไม้ใหม่ครับพี่ไม้แรไม้กระแสในตอนนี้เพชรแสนมณีจ้ะห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่ผมขึ้นตอนโตให้ดูแล้วกันเผื่อนึกหน้ากันไม่ออกแบบนี้แบบนี้เลยเพชรแสนมณีสวยๆเลยครับผมต้นนี้ ห้าจุดห้า นิ้วห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ สวยๆจ้ะและ น้องซันเซ็ตใครถามหาต้นอ่าต้นเล็กที่ไม่เล็กนะพี่สามใบด่างสวยแล้วเพราะว่าอ่าเผื่อว่าต้นใหญ่ใช่ไหมราคามันเติงหรือยังไงก็ต้นเล็กได้ครับพี่ต้นนี้ Sunset Sky แปดร้อยห้าสิบบาทจ้ะต้นนี้นี่เลยเปิดหน้าด่างแจ่มว้าวมาแล้วไม่ด่างไม่ขึ้นให้ครับพี่นี่เลยสองสามสี่บารมีบอนผมคัดให้เน้นๆอยู่แล้วครับพี่ นี่เลยไม่ด่างไม่ปล่อยไม่สวยไม่แบ่งจ้ะ ต้นนี้อ่ะแต่ต้นนี้แบ่งนะเพราะต้นนี้สวยเพราะต้นนี้สวยแปดร้อยห้าสิบจ้ะ Sunset Sky ต้นนี้จ้ะไปกันต่อ Sunset เสร็จแล้วมาครับพี่เกสรภูมิลินจ้ะต้นนี้เกสรภูมิลินนี่เลยใช้สวยไม่ใช่ใช้ไซส์สวยจะบอกว่าใช้สวยใช้ใช้สวยไซส์สวยพุ่งฟูเออ นี่เลยครับพี่ ดินเดินผมไปหมดเลยอ่ะเกสรภูมิลินจ้ะต้นนี้ ขอแปดร้อยห้าสิบยังไงครับพี่อันนี้ไซส์สวยพุ่งพุ่งแล้วนี่ประมาณคือประมาณนี้ครับพี่ หน้าสวยด้วยเกสรภูมิลินแปดร้อยห้าสิบบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่นี่เลยกระดูกเข้มปัดนี่เลยด่างสวยๆเม็ดสีมาแล้วเกสร ภูมิลินและตรงนี้นี่เลยเหลืองทองอลามแท้เลยตะลึงอยากให้ดูต้นนี้ครับพี่นี่คือบับเบิลบีผลของการผ่าชิ้นใหญ่เพราะว่าไซส์นี้ล็อตนี้ผมเก็บไว้ตั้งแม่นะพี่ผมจะแบ่งต้นต้นนี้แล้วกัน ยกต้นไหนให้ เอาหน้าสวยแล้วกันเนาะพี่เนาะนี่นี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้บับเบิลบีครับพี่ต้นนี้คือผ่าชิ้นใหญ่พี่ดูมือผมมือผมไม่ได้เล็กนะพี่ <laughs> สี่นิ้วล้นน่ะล้นน่ะเพราะเท่าฝ่ามือครับพี่ใบเท่าฝ่ามือเพราะว่าผ่าชิ้นใหญ่คัดจะเอาไว้ตั้งแม่ครับพี่นี่เลยจ้ะ ไซส์นี้ต้นนี้ผมขอแบ่งต้นนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่บับเบิลบีเหลืองทองสว่างไซส์ใหญ่ผ่าชิ้นใหญ่เบอร์เลอร์เบอร์เลอร์ครับพี่ห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะ บับเบิลบีต้นนี้สวยๆเลยใบใหญ่ครับพี่แข็งแรง โตไวเออแข็งแรงโตไวผ่าชิ้นใหญ่ตั้งแม่จ้ะบับเบิลบี ไปกันต่อ ตอนนี้หน้าสวยครับพี่หน้าสวยแล้วสีมาแจ่มๆออฟติมัสครับพี่ออฟติมัสนี่เลยครับผมนี่เลยนี่เลย สวยๆครับพี่โตมาผมบอกเลยว่าสุดจัดหน้านี้ครับพี่เหลืองแดง เขียวตัดกันแจ่มๆครับพี่หลอดใหม่มาแล้วหกร้อยห้าสิบบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ ออฟติมัสสวยสุดจัดประหลัดไม่มาบอกครับพี่เพราะว่าวันนี้คือวันหยุดผมบอกเองประหลัดไม่ต้องมาบอกสวยสวยต้นนี้อันไงออฟติมัสจ้านี่เลย อ่าสนใจต้นไหนนะพี่กิงกังก็ได้จากสองสามสี่บารมีบอนเนาะเบอร์โทร add ไลน์ด้านล่างนี้เลยครับผมบอนสีสวยราคาคุ้มค่าจนคุณคุ้มคลั่งบอนสีสวยต้องปก ของแท้ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าอ่า วันหยุดไม่ได้ไปไหนครับพี่มาสอยบอนสีกันเด้อสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ